ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายณรงค์ อ่อนสะอาด ในฐานะประธานอนุกรรมาธิการติดตามและเร่งรัดการปฏิรูปด้านการปกครองท้องถิ่นในนามของคณะกรรมาธิการปกครองท้องถิ่น ขออนุญาตรายงานการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติในประเด็นที่ 6 เรื่องของแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นพื้นที่และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ ดังต่อไปนี้ครับ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติปีพ.ศ. 2566 ถึง 2580 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติม กำหนดพื้นที่ประเด็นพื้นที่เมืองและน่าอยู่อัจฉริยะ มีความสำคัญเพื่อกระจายความเจริญด้านเศรษฐกิจและสังคม เป็นศูนย์กลางความเจริญได้ในด้านการกระจายความเจริญไปยังพื้นที่โดยรอบ และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยนำแนวความคิดการพัฒนาพื้นที่ที่ทันสมัย และแผนผังภูมินิเวศมาประยุกต์ใช้ในการวางแผน ภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชน พัฒนาระบบฐานข้อมูลขนาดใหญ่ และนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการพัฒนา สำหรับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นนี้นะครับ ประกอบด้วยแผนแม่บทย่อย แผนย่อยที่ 1 การพัฒนาพื้นที่และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ ซึ่งมี2รูปแบบ ได้แก่เมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ และประเด็นที่ 2 เมืองในจังหวัดเป้าหมายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ แผนย่อยที่ 2 ได้แก่การพัฒนาพื้นที่เมืองชนบทเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ที่มีการบริหารจัดการตามแผนผังภูมินิเวศอย่างยั่งยืน สำหรับคณะกรรมาธิการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภานะครับรับผิดชอบในระดับวงกลม ได้ติดตามโครงการในระบบ e-Menser ในแผนย่อยที่ 1 จำนวน 4 โครงการ แผนย่อยที่ 2 จำนวน 4 โครงการจากจำนวนทั้งหมด 2,072 โครงการนะครับ สำหรับแผนย่อยที่ 1 การพัฒนาเมืองน่าอยู่อัจฉริยะมีจำนวน 4 โครงการได้แก่ โครงการวางและสนับสนุนด้านการผังเมือง โครงการพัฒนาพื้นที่ตามผังเมือง โครงการที่ดินที่ได้รับการจัดรูปเพื่อพัฒนา โครงการยกระดับเมืองน่าอยู่เมืองทันสมัยเพื่อคนไทยเท่าเทียมและเท่าทัน สำหรับแผนย่อยที่ 2 มีจำนวน 4 โครงการ ได้แก่โครงการส่งเสริมเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศสู่เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืน โครงการที่ 2 โครงการจัดการสิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมเพื่อความยั่งยืนตามภูมินิเวศในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง 3 โครงการจัดวางแผนผังภูมินิเวศในพื้นที่ภาคเหนือเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเชิงพื้นที่ให้สมดุลและยั่งยืน โครงการที่ 4 โครงการบริหารจัดการพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สำหรับการสรุปผลการติดตามจำนวนทั้ง 8 โครงการนะครับ เป็นโครงการที่มีผลกระทบต่อการบรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติในระดับมากอยู่ 2 โครงการ มีความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติระดับมาก 1 โครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จ 3 โครงการ อยู่ระหว่างดำเนินการตามแผน 5 โครงการ และล่าช้าอยู่ทั้งหมด 3 โครงการ สำหรับแดชบอร์ดต่อไปนี้ก็เป็นการแสดงผลการวิเคราะห์การดำเนินการตามโครงการและกิจกรรมตามแผนแม่บทนะครับ ซึ่งจะปรากฏ ในส่วนของการดำเนินการที่แล้วเสร็จและอยู่ระหว่างดำเนินการ สรุปได้ดังนี้นะครับว่า ดำเนินการแล้วเสร็จ 3 โครงการคิดเป็นร้อยละ 37.5 อยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งล่าช้ากว่าแผน 5 โครงการคิดเป็นร้อยละ 62.5 หรือคิดเป็นร้อยละ 100 บทสรุปของการติดตาม แผนย่อยพื้นที่และเมืองอัจฉริยะ มีโครงการที่แล้วเสร็จจำนวน 1 โครงการ ได้แก่โครงการวางและสนับสนุนด้านการผังเมืองสำหรับอีก 3 โครงการยังไม่แล้วเสร็จ แผนย่อยการพัฒนาพื้นที่เมืองชนบทเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ มีการดำเนินการที่แล้วเสร็จ 2 โครงการ ได้แก่โครงการจัดวางแผนผังภูมินิเวศในพื้นที่ภาคเหนือ และโครงการบริหารจัดการพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนสำหรับจำนวนอีก 2 โครงการยังไม่แล้วเสร็จ สำหรับผลสัมฤทธิ์การบรรลุเป้าหมายในปี 2565 นะครับ ตามกราฟ ที่แสดงให้เห็นก็จะเห็นว่าในการดำเนินการมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ปี 62 ดำเนินการได้ 11.08 ปี 63 14.27 ปี 64 15.07 และปี 65 ปีสุดท้ายดำเนิน การได้ 20.97% นะครับ ก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นเป็นลำดับ สำหรับปัญหาและอุปสรรคในส่วนของการดำเนินงานนะครับ ก็ขออนุญาตสรุปให้พระกรุณาทราบดังต่อไปนี้ ประการที่แรกนะครับ การดำเนินงานที่เป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในระดับพื้นที่ครอบคลุมหลายชุมชน และอาจมีบางชุมชนไม่ยินยอมให้ดำเนินการโครงการก่อสร้าง ส่งผลให้เกิดความล่าช้า ประเด็นที่ 2 ประชาชนยังไม่เข้าใจถึงวิธีการและกระบวนการในการจัดรูปที่ดินเพื่อการพัฒนา ประการที่ 3 การไม่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน และถูกปรับลดงบประมาณ จึงจำเป็นต้องปรับรายละเอียดในการดำเนินงานให้เหมาะสมตามจำนวนงบประมาณที่ได้รับ ทั้งผลผลิตระยะเวลาดำเนินงานรวมทั้งการตัดทอนบางขั้นตอนที่มีความจำเป็นสูง ส่งผลต่อการจัดทำแผนผังภูมินิเวศของแต่ละภาคนะครับ และประการสุดท้ายที่เป็นปัญหาคือ การจัดทำแผนผังภูมินิเวศยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง จำเป็นต้องอาศัยความรู้ทางวิชาการอื่น นอกเหนือจากการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งมุมมองใหม่ๆที่แตกต่างไปจากการจัดการในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งอาจส่งผลทำให้กระบวนการผลักดันและการขับเคลื่อนล่าช้ากว่าเป้าหมายที่กำหนด สำหรับข้อเสนอแนะในการขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมายนะครับ ประการแรก ต้องนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเมืองน่าอยู่ให้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้น ประการที่ 2 การดำเนินงานโครงการพัฒนาเมืองน่าอยู่ ควรให้ความสำคัญเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาทิเช่นการลดใช้พลังงาน หรือการใช้พลังงานทดแทนเป็นต้น ประการต่อไปนะครับ ควรมุ่งเน้นให้ภาคประชาชนและภาคประชาสังคม และภาคเอกชนเข้ามาบูรณาการ การมีส่วนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดการพัฒนาเมือง และการจัดการสิ่งแวดล้อมของเมืองร่วมกัน และประการสุดท้าย ควรจัดทำโครงการที่เกิดผลสัมฤทธิ์ที่มีความสอดคล้องกับแผนแม่บทย่อย ประเด็นพื้นที่และเมืองน่าอยู่อัจฉริยะ และสร้างองค์ความรู้ให้แก่ส่วนราชการและส่วนท้องถิ่น ให้มีศักยภาพในการวางแผนพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป สำหรับคณะอนุกรรมาธิการติดตามและเร่งรัดการปฏิรูปด้านการปกครองท้องถิ่นนะครับ ได้ดำเนินการออกไปติดตามความคืบหน้าตามแผนดังกล่าวในพื้นที่ทั้งประเทศนะครับ ซึ่งมีตัวอย่างที่เห็นประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมจำนวน 2 แห่ง จากทั้งหมด 36 แห่งที่ทางสำนักงานส่งเสริม เศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าได้ให้ตราสัญลักษณ์ไปแล้ว ก็คือจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิต และช่วยให้การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับตัวอย่างที่อยากนำเรียนนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ หรือภูเก็ต Smart City เนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการเรื่องของ smart ทั้ง7 smart ทั้ง 7 ด้านเนี่ยได้อย่างดีนะครับ มีการบูรณาการส่วนราชการเข้ามามีส่วนร่วมได้เป็นอย่างดีทั้ง 13 หน่วย ซึ่งมีทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค แล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยจะยกตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับ ในส่วนของ Smart Living นะครับ จะมีศูนย์บัญชาการเหตุการณ์หรือศูนย์ IOC อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต มีศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 แบ่งเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวทางทะเลมีระบบควบคุมการขึ้นลงของเรือ การจราจรที่บริเวณด่านท่าฉัตรไชยนะครับ ก็จะมีการตรวจจับยานพาหนะที่กระทำผิดฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรเป็นต้น สำหรับ Smart Health นะครับ เป็นโครงการ Ambulance Operation Center AOC ของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ มีระบบกู้ชีพ ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉิน ระบบติดตามอาการผู้ป่วยฉุกเฉิน และแสดงผลสัญญาณชีพแบบเรียลไทม์แล้วก็มีระบบแว่นตาและกล้องพกพาอัจฉริยะด้วยนะครับ ซึ่งท่าน อยู่ในรูปภาพดังกล่าวทางด้านขวามือข้างล่างซ้ายขวามือนะครับ ก็จะมีกล้องนะฮะซึ่งสามารถที่จะส่งข้อมูลไปให้แพทย์เพื่อวินิจฉัยเพื่อแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะครับ สำหรับด้านต่อไปก็คือ Smart Mobility นะครับ ก็เป็นเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสภาพการจราจร การอำนวยความสะดวกในการจราจร เรื่องเส้นทาง แนะนำสภาพการจราจรและข้อมูลอุบัติเหตุเป็นต้น รถโดยสารประจำทางทุกคันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ 15 เส้นทางเนี่ยจะมี GPS นะครับสามารถที่จะดูตำแหน่งรถได้จากสมาร์ทโฟน นะฮะก็สามารถที่จะรอรู้ได้ว่ารถจะมาเมื่อไหร่นะครับ สำหรับ smart ต่อไปก็คือ Smart Environment นะครับดำเนินการโดยเทศบาลป่าตอง มีแอปพลิเคชันที่เรียกว่าป่าตอง Report นะครับใช้ในการควบคุมดูแลจัดการขยะ มีเซ็นเซอร์นะครับติดที่ถังขยะเพื่อที่จะดูว่าขยะเต็มหรือยังนะครับถ้าเต็มแล้วก็จะได้แจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่มาจำนวนการจัดเก็บ แล้วก็ยังมีการติดตั้ง GPS ในรถขยะเพื่อตรวจสอบการทำงาน แล้วก็เวลาในการขนด้วยนะครับ สำหรับโครงการ Smart Government นะครับเป็นโครงการใยแก้วนำแสง ก็จะเป็นโครงการที่เชื่อมโยงไปที่ศูนย์บัญชาการเพียงศูนย์แห่งเดียวที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ สำหรับ Smart Economy นะครับก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้ง High Speed Wi-Fi 1,000 จุดทั่วเกาะภูเก็ตนะครับแล้วก็จะให้ทางผู้บริหารหรือประชาชนเนี่ยเข้าไปสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้ เป็นแบบเรียลไทม์นะครับสำหรับเรื่อง Smart People หรือการจัดการด้านการศึกษานะครับก็ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดหลักสูตรเรื่องของ English Program นะครับให้กับนักเรียนที่จังหวัดภูเก็ต สำหรับ smart สุดท้ายของภูเก็ตก็คือ Smart Energy นะครับมีการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าให้กับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็คือ Solar Home ให้กับประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่จังหวัดภูเก็ตที่อยากจะนำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดกรุณาทราบนะครับสำหรับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ดำเนินการโดยเทศบาลนครศรีธรรมราช มีทั้งหมดดำเนินการอยู่ 5 ด้านเขาสามารถที่จะพัฒนาระบบการร้องทุกข์ออนไลน์นะครับหรือเรียกว่า Line Official Account เนี่ยมีจำนวนสมาชิกถึง 54,056 คน นะครับหรือคิดเป็นประชากร 54 ประชากร สามารถที่จะร้องทุกข์ได้ทุกเรื่องนะครับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยจะตรงไปที่เจ้าหน้าที่เลยเพื่อที่จะให้มาแก้ไขให้เสร็จภายใน 48 ชั่วโมงนะครับ ระบบต่อไปก็คือระบบพัฒนาระบบเตือนภัยน้ำท่วมผ่าน Line Official Account เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการติดตั้งกล้อง CCTV ที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับมีสัญญาณไฟสัญลักษณ์ไฟสีเขียวสีเหลืองสีแดงแล้วก็เป็นแบบเรียลไทม์นะครับ การพัฒนาสื่อการเรียนรู้โลกเสมือนอันนี้ดำเนินการที่โรงเรียนนะครับ10 โรงเรียนจำนวนนักเรียน 10,000 คนโดยทำห้องเรียนโลกเสมือน Metaverse นะครับเพื่อที่จะใช้เทคโนโลยี AR VR เนี่ยเข้ามาเป็นโลกเสมือนเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ระบบต่อไปก็คือเป็นเรื่องของ Line Official เกี่ยวกับเรื่องการระบุพิกัดจอดจุดจอดรถรับขยะจุดทิ้งขยะแล้วก็จุดติดตั้งกล้อง CCTV เป็นต้นนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็น ช่วงที่เกิดเหตุการณ์โควิดนะครับแม่ค้าหรือผู้ประกอบการไม่สามารถขายสินค้าได้เขาก็จะจัดทำเป็นห้องไลฟ์สดนะครับสำหรับขายสินค้าแล้วก็การแสดงของเยาวชน เพื่อให้ประชาชนเนี่ยนำสินค้าของตนเองเนี่ยมาขาย แล้วก็จะเผยแพร่อย่าง Facebook หรือ YouTube เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่อยากจะมานำเรียนนะครับที่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดนครศรีธรรมราช สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะเสนอแนะว่าอยากจะให้ทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้านะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักเนี่ยได้นำข้อมูลจากหน่วยงานที่มีต้นแบบที่ดีที่ได้กล่าวมาทั้งแล้วตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ไปเผยแพร่ยังหน่วยงานอื่นๆ เพื่อให้กว้างขวางมากขึ้น เพื่อขยายการดำเนินงานเรื่องของ Smart City ให้ครอบคลุมทั้งประเทศต่อไปครับกราบขอบพระคุณครับ